ครับผมสำหรับการเลี้ยงไก่อยู่ทุ่งนาของเราก็มีปัญหาก็คือปัญหาลูกไก่ของเราหายนะครับ แล้วก็ไปพบลูกไก่ตัวที่ฟักออกมาอ่อนๆนะครับ ตัวลูกเจี๊ยบอ่ะกำลังที่อยู่ในรังกำลังฟักไข่เนี่ยโดน ไม่ทราบว่าตัวอะไรกัดตัวอะไรทำร้ายเนาะทำให้น้องไก่บาดเจ็บ อันนี้เราก็ปิดประตูไว้ตอนกลางคืนนะครับ เราจะ ดูว่าสัตว์ที่เข้ามาทำร้ายน้องไก่เนี่ยมาตอนกลางคืนหรือมาตอนกลางวัน ตอนนี้เราปิดประตูไว้วันนี้เราจะมาเปิดประตูแล้วก็ไปดูกันว่าข้างใน น้องไก่ของเราจะ โดนทำร้ายอีกไหม นะครับ ถ้าเข้าได้ก็ก็จะมี มีช่องใหญ่ประมาณนี้ก็น่าจะ เป็นหนูไม่หนูก็แมวสองอย่างครับผมที่ที่คาดคะเนไว้ ถ้าพี่ๆมีประสบการณ์ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ในการ เลี้ยงไก่ลูกไก่โดน เหมือนรอยเหมือนทำร้ายนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาลูกไก่ไปกินนะ แต่ว่าโดน กัด โดนกัดโดนกัดข้างหลังกัดปีกบ้างนะพี่น้องทำให้น้องไก่บาดเจ็บ แล้วก็ ตุยไปในที่สุดไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างในเขาเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูว่าน้องไก่จะ พบลูกไก่ที่เป็นบาดแผลในเหมือนในคลิปที่แล้วหรือเปล่า ที่เป็นการโดนกัด นะพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกัน รังนี้เริ่มแตกแล้ว เมื่อวานมาดูเดี๋ยวมาดูลูกเขา ว่าเขามีกี่ตัวแล้วเราก็จะเช็คไว้นะครับพี่น้อง แต่ว่าเขาเขาแตกยังไม่หมดหรอก เดี๋ยวดูดิเขาแตกเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะย้ายแม่ไก่ออกจากล็อกอนุบาล ก็เหลือสี่ไข่นะพี่น้องเนาะ กำลังกระเทาะออกมาอยู่แต่ว่าลูกเขาก็ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ สี่ห้าหก ประมาณหกเจ็ดตัวนี่ครับผมลูกไก่กำลังตัวเล็กๆเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมานำเขาลงลงจากรังนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับแม่นี้ ก็ยังไม่พบ สัตว์ที่มาทำร้ายน้องเนาะ ดูแม่นี้กัน แม่นี้เราเอา ไก่ตัวอื่นนะไม่ให้เขาฟักอ๋อมีตัวหนึ่ง โอเคยังเหลืออยู่ตัวหนึ่งตัวนี้จะมีตัวเดียวนะครับ เรามาดูรังนี้บ้าง อันนี้เปิดตรงไหนเอ่ย ตัวนี้ นี่เริ่มแตกแล้ว เริ่มฟักแล้วพี่น้องแต่ไม่ยังไม่เห็นเดี๋ยว นี่ครับเริ่มแตกแล้ว ก็เริ่มฟักอีก หลายๆตัวหลายๆไข่นะพี่น้อง โอ้นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ก็สามตัวแล้วครับสำหรับลูกไก่กำลังฟักอยู่ ไปเข้าไปหาแม่ไป เข้าไปหาแม่โอเค ตอนนี้สามตัวนะครับที่กำลังฟักอยู่ เดี๋ยวรังรังนู้นน่าจะรังนู้นน่าจะได้ นำลงไปก่อนนะครับเพราะว่าลูกไก่ของเรา เหลือไม่กี่ไข่เอง แล้วมาดูแม่นี้บ้างแตกหรือยัง แม่นี้ยังนะครับ แม่นี้ยัง ก็ ปัญหา ก็น่าจะเกิดจากน่าจะเป็นหนูไม่หนูก็แมวสองอย่างนะครับนี่ในพื้นที่ของเราก็มิดชิดนะครับนี่ด้านบนนี่ ดูด้านบนนะครับนี่ ก็ส่วนมากก็จะมีแต่หนูแหละเข้าได้ นะครับ มีแต่หนูน่าจะเป็นหนู ที่เข้ามาทำร้ายน้องไก่เนาะ เนาะด้านบนด้านรอบๆของเรา โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ